เลย ไปเร็ว อย่ามาทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
ออกมาแล้วแปดสี่แปดเก้าสี่สี่ ไปจอดจอดหน้ารถคันขาวอ่ะ เก็บขยะเลย
เลย ไปเร็ว อย่ามาทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
ออกมาแล้วแปดสี่แปดเก้าสี่สี่ ไปจอดจอดหน้ารถคันขาวอ่ะ ช่วงนี้เป็นข้างแรมข้างแรมก็ น้ำก็จะขึ้นช่วงบ่ายบ่ายสาม แล้วก็จะไปลดเอาตอน ตีสามตีสี่อะไรก็ว่ากันไปหรือเช้าก็ว่ากันไป แล้วพรุ่งนี้ก็ข้างแรมก็จะ ก็จะขึ้นช่วงบ่ายไปเรื่อยๆยกเว้นยกเว้นข้างข้างขึ้นข้างขึ้นก็จะขึ้น จะขึ้นตีห้าแล้วก็เช้ามาก็จะท่วมในกรณีที่ ที่น้ำทะเลหนุน ครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงอะนะครับก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ติดคลอง ก็เท่านี้ เท่าที่เรายืนเนี่ยนี่สูงสุดอยู่ที่เท่านี้แล้วเพราะทางทางเทศบาลก็จะเอากระสอบทรายมากั้น เพื่อไม่ให้มันน้ำมันมันล้นไป ไปท่วมไปท่วมตลาดหรือไปท่วมถนน ที่ที่คนสัญจรอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นรับน้ำตลอดทั้งแนว ก็จมก็ลอยก็ปล่อยไปตาม ตามสภาพของ ของบ้านที่ที่น้ำน้ำท่วมแล้วกันก็ปล่อยไป ก็ที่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 หนักใจก็ก็คือเรื่องของ ของน้ำน้ำเหนือที่บอกว่าเขื่อนต้องปล่อย เขื่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มา ถ้าหากว่าทะเลมันไม่หนุนเนี่ยมันก็จะจะขึ้นมาแค่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเจอน้ำหนุนขึ้นมาเนี่ยมันก็ มันก็จะท่วมอย่างเงี้ย ดีนะครับ อันนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับนี่น้ำเริ่มขึ้นเริ่มมาแล้ว เนื่องจากมันเป็นข้างแรมนะครับ ของเอ่อกองทหารเรือเขาก็ส่งคลิป ส่งว่าเวลาตารางส่งตารางมา ทุกคนก็เอามาดูกันว่าเอารถออกยังไงเข้ายังไง ใช่ครับ
ทางระบาย กั้นคือจะบล็อกน้ำหมดเลย บล็อกสองฝั่งสามฝั่งตรงสองสามประตูนะบล็อกกั้นนี่ มานี่แล้วถ้าพักถ้าเข้ามาเขาจะล้นนี่ ก่อน ทำใหม่หมดเลยให้ ให้แรงงานพม่าทำแล้วตอนที่เราค่อยมาดู หมดเลย ปกติจะจะกั้นกระสอบทรายไว้แถวนี้ทีมทรายไม่พอก็เลยเอาลงมาข้างล่าง
คือตรงนี้จะเป็นจะเป็นคลองที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เอ่อ
ก็คลอง
คลองตะนาวศรี
ของตะนาวศรีใช่ไหม
อันนี้ จะเป็นคลอง
ใช่ครับ
คลองตะนาว
แล้วก็เขาเขาสร้างเขื่อนขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่ง
มาอยู่ ที่บ้าน
นะครับ
เลยล้นหมดเลย
อ๋อตรงนี้ล้นหมดเลยใช่ไหม
จ้ะล้นหมดเลย
เราก็มันก็จะเข้าตาม
หมู่บ้านแถวนั้นคือ
แล้วตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาฮะ
น้ำนี่น้ำขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อตอนนี้น้ำกำลังขึ้นใช่ไหมฮะ
คลองอะไรนะคลองตะนาว
คลองตะนาวศรี
คลองตะนาวศรี ติดกับสะพานพระรามห้า
ทีนี้ ตามเนี้ยปกติอุดอุด อุดดินไว้เยอะมันมันก็เข้ามานี่เข้ามานี่แต่แต่ถ้าเข้าสวนรูแถวนี้มันจะเป็นรูอย่างนี้เลย
อืม
นี่ที่เล่นหมงน้ำหมงชอบหาปลาไง แก้เต็งคลายเครียด
คือท่วมหมดเลยเนาะฝั่งนู้น
ล้นถ้าขึ้นมาก็ล้นหมดเลยแต่ถ้ารูใหญ่รูนู่น ถ้าเต็มทางนู้นก็มันก็จะมาบ้านนี้
ทางปีที่แล้วปีหกเจ็ดนี่เป็นไงครับ
โอเค
เอาอยู่ไหมฮะ
อยู่
อยู่แล้วอย่างปีนี้ปีหกแปดเนี่ยครับ
จ้ะ ปีนี้ไม่อยู่ไอ้ไอ้ไอ้ที่เข้าห้องคือคือน้ำทางนี้มันเต็มที่แล้วก็เออเออเข้าไปแล้วบังเอิญเขามาบล็อกหน้าบ้านก็เลยเข้าเข้าทุกห้องเลยที่ห้องนอนห้องเก็บของห้อง
อืม อ๋อ
ต้อง
ครัวห้อง
อืม
ต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีหกแปดเป็นปีที่น้ำเยอะมาก
ปีเขาเขารีบมาบล็อกไง น้ำออกไม่ได้
อืม
น้ำน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยา
แปลว่าปีนี้น้ำเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
เยอะ
เยอะมาก แล้วมาเจอน้ำทะเลหนุนอีก
เขามีคุณลุงมีกังวลตรงไหนอีกไหมฮะ
ไม่มันชินแล้ว
อ๋อ
มันก็เห็นบ่อยๆมันก็ชิน
อืม
เนี่ยเห็น รูรูมันแตกต่างคนเขาก็ยังยังดันขึ้นมาแล้วก็ลงนี่ทีนี้มันเหนื่อยก็เลยพักผ่อนมั่ง
อ๋ออ๋อ
รีแลกซ์
อ๋อถ้าน้ำมาก็อยู่ประมาณนี้เลย
จ้ะ ตอนนี้ก็เลยเลยป้องกันใหม่
ครับ
นี่ก็เพิ่งจะทำแห้งไปหมดทุกห้องโซนหน้านี้
อืม
เนี่ย
ต้องอ๋อต้องฉาบเสริมขึ้นมา
ใช่ต้องเพิ่มขึ้นมาก็เตรียมก็เตรียมอิฐเอาไว้เตรียมปูนเอาไว้
ไม่อยู่นะ ใช่ครับ
ครับอืม
ถ้าเอาไม่ไหวก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นอีก
เออชื่ออ้วนครับ
เนี่ยงวดก่อน
ครับ
มันสูง
ฮะ
ก่อก่อขึ้นถึงนี่
ครับ
งวดก่อนก่อขึ้นถึงนี่
ครับ
พอเข้าออกลำบากก็รื้อออกพอนี่นี่ก็ลอยนี่ก็ลอยมาถึงนี่พอพอขึ้นมานี่มันเขาจะติดลูกบิดแล้วเปิดจับจับไม่ค่อยสะดวกก็ได้แค่นี้ซึม
อ๋อก็เอา
ก็อย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากเข้าก็เข้าก็ไม่สนใจนะของก็เก็บออกนี่แต่ชั้น
ปูนฉาบไว้
เก็บขึ้นข้างบน
ทำไงได้แล้วกั้นไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะ ถ้ากั้นมากมากกว่านี้ก็ต้องเอาเอาเวลาจะเข้าไปก็ต้องเอาเก้าอี้ไปวางข้างในตัวพลาสติกมันไหลมันลื่นบางทีก็ล้ม
ใช่
ได้ มีแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวขึ้นขึ้นมาเลย
มาไวนะเนี่ยเมื่อกี้หนูขับรถมายังไม่มีน้ำเลย
ว่า
เราของกลัวเลย หาต้นปีกก็หมด ต้นปีกและดอกหอม
ด้านหลังนี่
เขาเรียกการสะดอกมีเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็มาเขาก็มารอบที่ก็ไหลลงรวมลงรวมตรงนี้
เฮียนี่แกอนุรักษ์ของโบราณนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านริ้วข้างในเป็นบ้านแหลม
อ่าโอ้
นี่นี่นี่ก็เพิ่งมาต่อ ก็เพิ่งมาต่อ
เนี่ยเข้าบ้านแล้วเนี่ย
เขาเยอะของของของน้ำหมกจากของน้ำหมงบล็อก
ต้องต้อง โอ้
โอ้ท่วมหมดเลยเครื่องใช้ไฟฟ้า
คือ ใช่
มีใครอยู่ไหมล่ะครับน่ะ
ไม่ไป ไอ้ริ้วไปทำงานแหลม
อ๋อนี่ทางเทศบาลเขาเอาไม้กระดานมา
ไม่อยู่ บ้านพี่ชายเขาอยู่ข้างในจ้ะเทศบาล ถ้าเราอันไหนเราจะทำเองเราก็ขอเขาที่สองแผ่นสามแผ่นเขามาซ่อม ถ้าแหลมเขาอยู่ก็เดินไปดูข้างในก็ได้แต่ถ้าแหลมเขาอยู่อายุยังน้อยจนหกสิบเจ็ดแล้วทุกวันเนี้ย บ้านพี่นี เอาหมงไม่หมงไม่ก็เดินพี่นีเขาบ่นอยู่ว่าหมงไม่เดินเข้าไปของของพี่นีเขาก็สูงเขาก็ทำเหมือนกันต่างคนต่างป้องกันไงแต่เพียงแต่ว่าเดือดร้อนแต่ว่าถ้าพี่เขาเรียกหมงก็มาช่วย เพราะบ้านใกล้เรือนเคียงเราก็ต้องช่วยในพี่นีเขาถูก
หมดเลยท่วมหมดเลย
ขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นละเป็นเนี่ยเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยประมาณนี้
โอ้ก็
ช่วงบ่ายนี้เริ่มขึ้นนะครับพี่น้ำ
เริ่มขึ้นแล้วครับช่วงบ่ายเริ่มขึ้นแล้วก็จะขึ้นต่อเนื่องด้วยครับตอนนี้
อ๋อเห็นรถรถจอดนี่คืออะไรครับพี่รถจอดกันเยอะเลยพี่
เออรถเข้าไม่ได้เลยครับ ครับผมจำหลักรถเคยเข้าได้นะตอนนี้เข้าไม่ได้เขากั้นกระสอบด้วยแล้วก็ต้องจอดกันตรงนี้หมดเลยครับ
อืมก็ อ๋อก็หนีมาจอดข้างนอกกันใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ
น้ำขึ้นนี่กับปีที่แล้วเป็นไงพี่
ปีนี้เยอะกว่าครับ
โอ
ปีนี้เยอะก้ว่าเพราะปีที่แล้วยังไม่ท่วมขนาดนี้
อืม ครับ
ปีนี้เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ
อืมส่วนพี่มี วางแผนไว้ยังไงมั่งพี่
ก็ตอนนี้ก็เข้าบ้านหมดแล้วครับตอนนี้ข้างในบ้านใช่ครับ
ไว้ที่สูง อ๋อ
ขนาดยกสูงแล้วนะ
ครับ
มันก็ยังขึ้นอยู่ครับ
อืม
<laughs> ก็ยังถึงอยู่ครับ
น้ำกำลังขึ้นเหรอลูก
อะไรครับ
น้ำกำลังขึ้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่หารายการครับ
ปลา
ได้ป่ะได้ปลาไหม
ยังไม่ได้นะกำลังจับปลาอยู่
โอ
ปลามันตัวใหญ่
้ เป็นปลาอะไรลูก
ปลาปลาปลาสามปลามันจะมีปลาอยู่ตรงหัว
โอ้ อืม
อันนี้คือว่า เยอะอีกแล้ว เดี๋ยวผมไม่เต็มไปหมดแล้ว อยู่ตรงริมหรือเปล่าริมขอบอ่ะ เฮ้ยวิ่งนี่นี่ โอ้ยโอ้หล่นเอ้า มันกับเพื่ออะไรวะ